แบล็คเบอร์รี่ที่บ้านช่วงนี้ออกลูกดกมากเลยครับ แต่กินสดๆไม่ค่อยถนัดเลยครับ เพราะว่าเปรี้ยวปี๊ด เดี๋ยวว่าจะลองเอาไปทำขนมทานเล่นเพื่อสุขภาพสักหน่อย พอดีไปเห็นคลิปต่างชาติมาครับเขาทำแล้วมันดูน่ากินดี แล้วส่วนผสมก็มีแค่ไม่กี่อย่างเองนะครับทุกคน เห็นฝรั่งเขาเรียกว่า bananaชีสพาย แต่ตัวนี้จะไม่มีแป้งและน้ำตาลเลยนะครับ จะใช้กล้วยหอมทั้งหมด สาม ลูกไข่ไก่อีก สาม ฟอง และกรีกโยเกิร์ต สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ แต่เมนูนี้ว่าจะแกล้งแม่สักหน่อย คือแม่แม็กเขาไม่กินกล้วยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าเมนูนี้แม่จะกินได้หรือเปล่า เวลาทำชีสพายนะครับ ถ้าบีบเลมอนลงไปด้วยนะกลิ่นเขาจะหอมมากขึ้น แต่ขั้นตอนนี้ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ เสร็จแล้วก็นำทุกอย่างไปปั่นรวมกันเทใส่แม่พิมพ์ ตกแต่งด้วยแบล็คเบอร์รี่ที่เราปลูกไว้กินเอง แล้วนำไปอบด้วยไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานาน สามสิบถึงสี่สิบ นาที เสร็จแล้วก็จะได้ขนมคลีนคลีนโปรตีนสูงสูง เหมาะเอาไว้ทำกินในช่วง diet มากครับ แม็กลองชิมแล้วนะครับเขามีความหวานน้อยมากๆ ใครอยากได้หวานจากธรรมชาตินะครับ แนะนำให้ใช้กล้วยสุกงอมสักหน่อย ถ้าใครติดหวานจัดๆนะครับก็สามารถราดน้ำผึ้งได้ตามใจชอบเลยครับ เดี๋ยวลองเรียกแม่มาชิมกันดูครับ มาดูซิว่าแม่เขาจะยังได้กลิ่นกล้วยอยู่หรือเปล่า
มันกลิ่น กลิ่นมันเข้าจมูกอ่ะกล้วยหอมนี่กินไม่ได้เลยนะ
<laughs> ลองดูลองดูแต่
มันกลิ่นมันเข้าจะอ้วกอ่ะ
อ่าไม่ต้องกินก็ได้อ่ากินเองก็ได้
กินเลย
อร่อย
มันเหม็น
<laughs>